ครับก็สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งพี่น้องลุงทองก็สิพามาเบิง ก้านแดง72นะครับผมบวก81 <laughs> ถึงก้านแดง72ถึง81เป็นพันธุ์ใดกันแท้เนาะพี่น้อง <laughs> นะครับก็คือพันธุ์สายเดียวกันเองเนาะครับผมพี่น้อง นะครับก็บ่ได้แตกต่างกันนะครับผม นะครับผมต้นใบก้านคือกันหมดครับไปแตกต่างอยู่บันไดพี่น้องหูบ่เนาะ นะครับไปแตกต่างกันอยู่ที่หัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปแตกต่างกันอยู่ที่หัวของมัน เนาะครับผม ต้นใบก้านอีหยังคือกันหมดครับผม แต่ไปแตกต่างอยู่ที่หัวของมันเนาะครับผม หัวของมัน ฉันเป็นระยอง72หัวสียาวเนาะพี่น้องเนาะ หัวสียาวฉันเป็นระยอง72ก้านแดง72หัวเป็นสียาว เนาะครับหัวยาวหัวดกพี่น้อง เนาะครับผม แต่เฮาก็เบิ่งบ่ออกตัวใดเป็นระยอง72หรือว่า81เนาะครับ ต้องเบิ่งหัวอย่างเดียวพี่น้องเนาะครับผมต้องเบิ่งหัวอย่างเดียว จังโตลุงทองปลูกใบนี้ เพิ่นก็ว่า81แม่นบ่พี่น้องแต่ลุงทองว่าเป็นมันระยอง72เนาะครับผม เนาะครับสายพันธุ์ที่เพิ่นแยกออกมาจาก81นี่แหละครับผมมาเป็นกับ ระยอง72เนาะครับก้านแดง พันธุ์เดียวกันนั่นเองแต่ว่า แตกต่างกันอยู่ที่หัวเนาะพี่น้องลุงทองที่โก้ให้เบิ่ง เนาะครับผมเบิ่งหัวเบิ่งเนาะครับ มันจักเดือนนะนี่มันนี่7 เดือน มัน7 เดือนแล้วของลุงทอง7 เดือนแล้วได้นี่พี่น้องโอ้ย <laughs> กล้วยบ่ลง <laughs> เนาะครับผมหัวเพิ่นอยู่เลิกเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยลงไป นี่ มัน7 เดือนกับหัวเพิ่นกับประมาณนี้ นี่ครับผม นี่หัว นะครับผมนี่หัวเพื่อน นี่ หัวเพื่อนอยู่ทางนี้พี่น้องนี่ อ่ะเบิ่งสองหัวกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสองหัว <laughs> ดินทรายอยู่พี่น้องแต่ว่าคือจังสีแน่นๆเนาะ ลุงทองก็ บ่ได้มาฉีด ให้ในใส่ให้ดินเพื่อนหลวมเนาะครับผม นี่ครับผม นี่คือ72พี่น้องเนาะครับผมหัวยาว ครับนี่ยาว ยาวแห้งพี่น้องหัวยาวแห้ง นี่ ครับผมนี่หัวยาวยาวอีหลี <laughs> ยาวลงมาหล่องพี่ละมั้งพี่น้องพี่ลงมาข้างล่างพี่เนาะครับผมนี่ ยาว ยาวกว่า50 เซนนะพี่น้องพี่ ยาวลงมาแล้ว <laughs> เนาะครับนี่คือระยอง72เนาะครับผมพูด ยาวไหมพี่น้องไหมความยาวผมโอ้ <laughs> นะครับผม นี่คือมันสายพันธุ์ระยอง72หรือว่าก้านแดงนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ขอให้พี่น้องได้เข้าใจมันนี่เนาะครับผมบานนี้81เป็นจังไดบาท เนาะครับผม81ที่หัวสั่นเด้อพี่น้องหัวสั่น เนาะครับหัวสั่นหัวใหญ่ หัวสั่นหัวใหญ่ แล้วก็ ไอ้มองเงาหัวเพิ่นสิเป็นติ่งเด้อพี่น้องเป็นติ่งบ่ได้เป็นเงาใหญ่ออกมาเนาะครับผมสิเป็นติ่ง เป็นติ่งหน่อยๆเนาะครับประมาณนิ้วก้อยมือเฮานี่ การเจ็บเกี่ยวง่ายดีพี่น้องส่วงเอาหัวออกจากเงานี่ง่ายนะครับสะบัดสะบัดจังสีเพิ่นก็หลุดออกหมดเลย นะครับเพราะว่า เงาติ่งของเพิ่นนี่สิบ่หยาบเนาะพี่น้องเนาะสิพลอยแห้ง นะครับผมอุ้ยหกกับหกพี่น้อง <laughs> ปลามันลุงทอง นะครับ ฮะกะประมาณนั้นแหละครับพี่น้องลุงทองกะเว้า สู่พี่น้องให้ฟังเนาะครับเนาะการแดง81กับ72เนาะครับที่แตกต่างกันอยู่ที่หัว นะครับผม ต้นใบกะคือกันหมดนะครับอันนี้กะเป็น อีเหลืองหน่อยของลุงทองพี่น้อง เนาะครับสิเป็นน้องการแดง72ตัวนี้อยู่พี่น้องเนาะครับเป็นน้อง หลายเดือนอยู่เนาะครับผม เป็นน้องอยู่ประมาณ2 เดือนครับนี่มัน2 เดือนเนาะครับผมพี่น้อง เหลืองหน่อยเพื่อนว่า เนาะครับอ่ะจะให้กับมาเบิ่งอีเหลืองหน่อยกับมาเบิ่งหัวเพื่อนเบิ่งเนาะ เพื่อนเป็นน้องอยู่2 เดือนเนาะครับผมนี่ ตัวนั้น7 เดือนเนาะครับผมตัวนี้ก็สิอยู่ ตัวนี้ น่าจะ8 เดือนแล้วล่ะพี่น้องการแดงของลุงทองตัวนี้ก็มันได้4 เดือนพอดีนะ เนาะครับผมมาเบิ่งหัวมัน4 เดือนเนาะครับผม มัน4 เดือนปลูกด้วยระบบ อินทรีย์ <laughs> เนาะครับผม ลุงทองใส่ปุ๋ยเคมีเทื่อนึงพี่น้อง ที่ตอนลุงทองได้ปุ๋ยมาเนาะครับผม นี่ ลุงทอง กูให้เบิ่งแล้วอีเหลืองหน่อยหัวเหลืองเออหืออยู่นี่พี่น้อง เนาะครับนี่ เนาะครับผมนี่ ก็หัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องนี่ เนาะครับผมใหญ่กว่าขวดเอ็มลอยอยู่ เนาะครับผม แต่ว่าสีดกโบนั่นกะเรื่องหนึ่งเนาะพี่โอ้ นี่พี่น้องยังกระลาบสาบอยู่นี่ครับ พูดอยู่ข้างใต้ก็หลายพี่น้องอยู่ข้างใต้ก็หลาย โอ้ยหัวดก <laughs> หัวดกพี่น้องหัวดกนี่ครับผม อู้ดกอีหลี เนาะครับเนาะนี่คือระบบ อินทรีย์ของลุงทองเนาะครับเนาะ คือลุงทองเอาแกบหวานว่ามันแกบขี้ไก่เด้อพี่น้องแกบมัก แกบลุงทองมักเนาะครับผมมักแล้วลุงทองก็หวานห้องผืน กาดินเพิ่นก็ค่อนข้างสิล้วนซุยดีอยู่พี่น้อง แล้วก็ซับน้ำในดีน้ำครับปีนี้มันลุงทองบ่ค่อยเสียหาย ในการเนาเนาะครับทุกปีนี้โอ้ยลุงทองบ่ได้ขายดอกครับผม ฮะคลิปกันยาวเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้แหละครับผม พบพอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม